สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะ เด่นนะคะสิบหน่วยบนนะคะแบบสี่ตัวนะคะเทียบชนสี่สูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่อง มีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ เด่นสิบหน่วยบนนะคะแบบสี่ตัวนะคะเทียบชนสี่สูตรนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะสถิตินะคะหกสิบเอ็ดงวด เริ่มตั้งแต่งวดที่ออกนะคะแปดหกเจ็ดนะคะเด่นที่ห้าเจ็ดเก้าศูนย์นะคะออกแปดหกเจ็ดนะคะเข้ามานะคะที่เจ็ด งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่สี่หกแปดเก้านะคะผลรางวัลออกมาที่หกหกสองนะคะเข้ามานะคะที่หก สูตรเราจะใช้นะคะหน่วยบนเจ็ดครั้งหน่วยล่างสามครั้งร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่สองสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่สอง และบวกค่าที่สอง ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะสี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกแปดเท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกสองเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนะคะเราจะได้นะคะ เด่นสิบหน่วยบนในสูตรที่หนึ่งนะคะเจ็ดเก้าหนึ่งสอง เรามาดูสูตรที่สองนะคะสูตรที่สองสถิตินะคะห้าสิบแปดงวด เริ่มตั้งแต่งวดที่ออกนะหกสี่สองนะเด่นหนึ่งสามสี่ห้านะ ออกหกสี่สองเข้ามาที่สี่ งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่หกแปดเก้าศูนย์ผลรางวัลออกมาที่หกหกสองค่ะเข้ามานะที่หก สูตรเราจะใช้นะคะหลักแสน ร้อยบนสามครั้งสิบบน ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง สิบท้ายครั้งที่สองสามครั้งหน่วยท้ายครั้งที่สองสองครั้งและบวกข้างที่เจ็ด หกบวกแปดเท่ากับสี่ สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกศูนย์เท่ากับสอง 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 สองบวกหกเท่ากับแปด แปดบวกเจ็ดนะเท่ากับห้า ห้าบวกเจ็ดเท่ากับสอง สองบวกหนึ่ง ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เราจะได้นะเด่นสิบหน่วยบนในสูตรที่สองนะคะห้าเจ็ดแปดเก้า เรามาดูสูตรที่สามนะคะสูตรที่สามสถิตินะคะห้าสิบแปดงวด เริ่มตั้งแต่งวดที่ออกหกสี่สองเด่นเจ็ดแปดศูนย์สองนะคะออกหกสี่สองเข้ามาที่สอง งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่หนึ่งสองสี่หกนะคะผลรางวัลออกมาที่หกหกสองนะคะเข้ามาสองตัวนะคะสองหก สูตรนะคะเราจะใช้ หลักแสนสองครั้ง หลักหมื่นร้อยบน หน่วยบนร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยหน้าครั้งที่สองสิบหน้าครั้งที่สองหน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่ง สิบท้ายครั้งที่หนึ่ง หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่สองสองครั้ง และบวกข้างที่หนึ่ง สองบวกศูนย์เท่ากับสองสองบวกหกเท่ากับแปด แปดบวกสองเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสองเท่ากับสองสองบวกศูนย์เท่ากับสองสองบวกเก้าเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้าเก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้าเก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้าเก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งนะเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้าเก้าบวกสองเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสองเท่ากับสามเราจะได้นะ เด่นสิบหน่วยบนนะในสูตรที่สามนะคะแปดเก้าหนึ่งสาม เรามาดูสูตรที่สี่นะคะสูตรที่สี่สถิตินะคะหกสิบสามงวดนะคะเริ่มตั้งแต่งวดที่ออกห้าเก้าเจ็ดนะคะเด่นสามแปดเก้าศูนย์นะออกห้าเก้าเจ็ดเข้ามาที่เก้า งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่หนึ่งหกเจ็ดแปดนะคะผลรางวัลออกมาที่หกหกสองนะคะเข้ามาที่หก สูตรเราจะใช้นะคะสิบล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสี่ครั้งร้อยหน้าครั้งที่สอง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่หนึ่ง สามบวกสองเท่ากับห้าห้าบวกศูนย์เท่ากับห้าห้าบวกเก้าเท่ากับสี่สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่สี่บวกหก เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่สี่บวกแปดเท่ากับสองสองบวกหนึ่งนะคะเท่ากับสาม สามบวกห้าเท่ากับแปดแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้าเก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ เราจะได้นะคะ เด่นสิบหน่วยบนนะคะในสูตรที่สี่นะคะสามแปดเก้าศูนย์ สูตรนี้น่าจะเป็นสูตรเก่านะที่เรายังที่เราเคยใช้นะคะสามแปดเก้าศูนย์ชุดนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะเวลาที่เราทำการเทียบชนนะคะ แอดยกตัวอย่างมานะคะสองงวดนะคะ ตั้งแต่งวดที่ออกหกศูนย์หกนะคะในงวดนี้เนี่ยก็ชนกันที่หกตัวเดียวแบบนี้นะคะ ได้เป็นเลขวิ่งหกนะออกหกศูนย์หกนะก็เข้ามานะที่หก งวดที่ผ่านมานะชนที่หกนะแล้วก็เขาจะมีนะ ตัวกันนิดนึงนะคะก็คือกันแปดแอดกันไว้เฉยๆนะเพราะว่าแปดเนี่ยชนสามสูตรนะแต่ว่า อย่างงวดนี้เนี่ยจะมีแค่ชนสอง สองสูตรแค่นั้นนะคะไม่มีสามสูตรนะก็เลยไม่มีตัวกันนะอันนี้ชนที่หกนะกันแปดแบบนี้นะ ออกหกหกสองนะคะก็เข้ามาทัวจนนะคะ เสร็จแล้วนะคะเรามาดูนะคะของงวดนี้นะคะ งวดนี้นะคะตัวชนนะคะ ก็จะเป็นนะคะเก้านะคะ ส่วนตัวกันนะคะ ก็จะเป็นแปดนะคะแปดชนสามสูตรนะคะ เพื่อนๆลองเลือกวิเคราะห์พิจารณาเอานะว่าระหว่างเก้ากับแปดนะคะเพื่อนๆนะชอบตัวไหนนะสำหรับเด่นสิบหน่วยบนนะเทียบชนสี่สูตรนะในงวดประจำวันที่หนึ่ง ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะถามแอดนะแอดก็ชอบเก้านะในงวดนี้นะ ถามว่าเก้าเนี่ยถ้าแอดวิเคราะห์นะแอดมองว่านะ มาที่หลักไหนนะคะสำหรับสิบหน่วยนะ แอดชอบนะเก้านะคะในหลักหน่วยนะอันนี้ก็แค่เป็นการคาดเดานะตามความน่าจะเป็นของแอดนะจากหลายๆสูตรนะว่าเก้านะคะก็เด่นที่หลักหน่วยนะแต่ถ้าใครชอบนะอยู่ที่หลักสิบนะก็สามารถนะที่จะเลือกเล่นได้นะถ้าชอบเก้านะถ้าไม่ชอบเก้านะลองเลือกวิเคราะห์พิจารณานะ จาก ตัวรองก็ได้นะแปดนะหรือว่าจะอ้างอิงนะสูตรเก่านะสูตรเก่าจะเป็นสามแปดเก้าศูนย์ชุดนี้นะคะ ลองเลือกวิเคราะห์พิจารณานะคะนำไปเสี่ยงด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะถ้าเพื่อนชอบนะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ